อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ยี่สิบหกแล้วนะจ๊ะอ่าเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังนั้นก็คือเรื่องของจงกล้ายอมรับผิดค่ะ สมัยอดีตนะคะ คุณป้านี่ก็เป็นเด็กดื้อนะคะ ไม่ใช่เล่นเหมือนกันค่ะดื้อหัวชนฝาเหมือนกันนะคะ ถ้าตัวเองไม่ผิดนะคะ หรือว่าทำอะไรนะคะ ไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการนะคะ ไม่ยอมค่ะ และสุดท้ายนะคะ บางครั้งนะคะ เป็นการทำที่ไม่น่ารักแล้วก็ไม่ถูกต้อง แล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อคนอื่นโดยไม่รู้ตัว เหตุผลนี่แหละค่ะ จึงทำให้หลายๆคนนะคะทำความผิดโดยไม่รู้ตัว แล้วพอเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็จะอ้างหาสาเหตุต่างๆนานา ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น ฉันไม่ได้ใช่อย่างนี้ ฉันมีปัญหาอันนู้นอันนี้อะไรสารพัดจะเป็นข้ออ้าง อืม จากนี้ไปนะจ๊ะ พอสักทีนะคะ กับบทบาทการเลิกอ้างต่างๆนานา แค่เปิดอก ยืดอก รับอย่างทันทีทันใด อย่าไปรับอย่างแบบว่า โอ๊ย ผมเองครับ รัฐประหารนะครับ ไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้นะคะ ผิดอย่างร้ายแรงมากเลยนะคะ ให้อภัยไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบว่าวันนี้เธอไม่ไปทำหน้าที่การทำงานของเธอนะ ขาดงาน ลางาน เออ อย่างนี้แอนอกรับ วันนี้ผมขออนุญาตนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาทำงาน เพราะว่าทางบ้านมีปัญหารถลายางแตก เออ ก็ว่าไปนะคะ หรือไม่ก็ทำผิดแล้ว ใครทำงานผิดพลาด ยกมือขึ้น เออ ผมครับ ผมทำผิดพลาดเองครับ ผมตัดสินใจผิดพลาดครับ และผมเลือกเดินทางผิดครับ จากนี้ไปผมจะขออนุญาตนะครับ ที่จะทำงานให้ดีขึ้นนะครับ เราจะปรับปรุงตัวเองใหม่ โอเคค่ะ อย่างนี้ถูกต้องนะคะ อืม เนี่ย รีบทำซะนะจ๊ะ จิตมันจะได้เข้าสู่สภาวะป้อนโยนเข้ามาหาแหล่งมหาเศรษฐีง่ายขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่สารตั้งต้นคุณคิดแต่ว่าฉันไม่ได้ทำ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผม เออ ไอ้คนนู้น ไอ้คนนี้ ไอ้คนนั่น ไอ้นี่ เออ นั่นแหละค่ะ นี่คือสภาวะของคนไร้ความเป็นผู้นำนะจ๊ะ คนที่เป็นภาวะเป็นผู้นำที่ดีนะคะ เขามักจะปกป้องและก็ต้องดูแลทีมเวิร์คของตัวเอง และอะไรที่มันเป็นปัญหานะคะ อ่า คุณป้าเนี่ยแหละค่ะจะสอนให้ฟังนะคะ แนะนำให้รู้ว่าทางบ้านคุณป้านะคะ ไม่ว่าลูกหลานท่านนะคะ จะไปสร้างคดีความหรือว่าไปก่อเวรก่อกรรมอะไรกับใครไว้นะคะ เมื่อเกิดปัญหา จงอย่าโทษก่อนนะคะ อืม มาตักเตือนถามความจริงก่อนนะคะสำหรับคนของเรานะคะว่าข้อเท็จจริงมันคืออย่างไรอ่าแล้วก็ไปถามกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรถ้าคนของเราผิดนะคะอ่าก่อนจะมาด่ามันก่อนจะมาลงโทษมันนะคะให้มันแอนอกรับไปก่อนเลยค่ะอ่าสอนมันไว้เลยนะจ๊ะว่าลูกต้องยอมรับเลยขอโทษเขาต่อหน้าเขาเดี๋ยวนั้นจะผิดจะถูกค่อยตัดสินใจกันอีกทีขอว่ากล้าบอกไปเลยนะลูกว่าเออเราทำผิดไปแล้วขอโทษเขาก่อนเลยอ่ะฝั่งนู้นเขาจะคิดยังไงก็ปล่อยเขาเขาจะดีหรือไม่ดีก็สิทธิ์ของเขานะอ่ะแต่เสร็จแล้วพอมาไต่ตองถ้าคนของเราไม่ผิดนะอ่าก็ถือว่าคนของเราได้มีสปิริตแล้วนะคะฝึกความมีสปิริตให้กับบุตรหลานของคุณทางอ้อมแต่ถ้าเขาผิดก็ต้องรีบแก้ไขแล้วก็ให้เหตุผลดัดสันดานตั้งแต่ตอนต้นๆคุณจะเราจะไม่เลือกเส้นทางผิดพลาดจำเอาไว้นะจ๊ะ เราเป็นคนที่กล้ายอมรับความจริงนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ต่ำเตี้ยเรี่ยราดนะคะคุณจะรู้สึก enjoy everything jingle bell ได้ตลอดเวลานะคะวันนี้คุณป้านี่โคตรเฮฮาปาจิงโกะเลยนะคะไม่ว่าจะสัญญาณชีพอย่างไรเราสามารถนะคะโอ้โหรังสรรค์ความคิดได้เพราะเราใจเราคิดบวกตลอดนะคะแล้วก็มีพลังเรากล้ายอมรับนะคะโอ้โหโคตรแมนเลยนะคะใจแมนแมนนะคะใจแมนแมนนะฝึกเอาไว้นะจ๊ะแล้วมันจะทำให้เรานะคะมีพลังวิเศษนะคะมองอะไรก็เป็นแบบว่าลื่นเริงไปหมดเห็นเป็นคุณประโยชน์มากกว่าที่จะมองที่เป็นโทษเพราะว่าถ้าคุณมัวแต่ ชีวิตนี้นะพอจะคิดว่าวันนี้มันจะมาทำร้ายเราไหม วันนี้เรามีมีใครมาคอยตรวจตราอะไรไหมตามันจะลอกแลกลอกแลกไปมาหรือไม่กำลังจะคิดว่าบ้านนี้มันมีอะไรให้กูลักขโมยวะบ้านนี้มันมีอะไรให้กูโกงได้อะไรประมาณแบบนี้นะชีวิตมันจะเหมือนกับว่าผีลนตูดอะไรประมาณนี้ลุกลี้ลุกลนนะคะก็ลองเปลี่ยนบุคลิกดูนะคะถ้าคุณกล้ายอมรับนะคะชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนนะคะและอาหารจิตวันนี้นะคะถ้าใครได้รับไปกินแล้วนะคะ สามารถทำให้สมองคุณนะคะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับคุณป้าก็ค่อยๆเติมหัวให้หลายๆคนนะ <laughs> อ่ะวันนี้อร่อยอย่างอย่างลงตัวแล้วนะคะแล้วก็ไปปรับใช้นะคะใครอยากเรียนรู้แล้วก็มีระบบความคิดมี mindset ที่เป็นคุณประโยชน์ให้กับตัวเองนะคะมาเรียนรู้กับคอร์สจิตวิญญาณของคุณป้าได้นะคะวันนี้คุณป้าก็ปล่อยเรดาร์ไว้หลาย audio มากนะคะเพื่อให้หลายๆคนได้เรียนฟรีแล้วก็เอาไปเปิดโอกาสให้หลายๆคนนะคะฝึกทดลองทำให้ได้คุณไม่ถ้าตั้งใจทำนะคะ คุณโอกาสคุณมีมากนะคะ ดีกว่าสมัยก่อนเยอะแยะนะคะ สมัยก่อนนะคะ เขาไม่มานั่งบอกคุณง่ายๆอย่างนี้นะคะ เขาทุกอย่างนะคะกว่าเขาจะถ่ายทอดเขาต้องไปเรียนมา เขาจะต้องไปศึกษามานะคะ คุณโชคดีขนาดไหนแล้วนะคะ ที่ว่ายุคนี้เทคโนโลยีนะคะเสิร์ฟให้คุณแค่คุณเอาตัวเองมาแสวงหามาค้นหาและก็ไต่ตรองแล้วก็ฝึกฝนแค่นี้เองค่ะ คุณก็มีอาวุธติดกายแล้วนะจ๊ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ ใครสนใจก็แอดปานกมาคุยกันได้นะคะ หรือว่ามีปัญหาปรึกษาปานกได้ หรือจะไปให้บรรยาย หรือจะให้อ่ารีวิวสินค้าอันใดก็เชิญนะคะ ปักหมุดมาได้เลยค่ะ